สวัสดีครับ วันนี้พบกับเราจะมารีวิวรถ แซด สองห้าศูนย์ ปี สองพันสิบสาม
ครับผมเมียงสวย
โดยรวมของแต่งก็ไม่มีอะไรมาก ก็จะมีแฮนด์ครับ แฮนด์เป็นแฮนด์สีทอง
นี่นะครับ
เท่าไหร่นะครับ
แฮนด์นี่ก็ประมาณห้าร้อยกว่าบาท
ไม่ไม่ตุ๊กตานี่เท่าไหร่ครับ
อ๋อ ตุ๊กตานี่
<laughs>
หาซื้อได้ตามตลาดนัด
เก็บมาก็
ซักซักบ้างไหมครับ
<laughs>
โอ้ผ่านอะไรมาเยอะแล้วเนี่ย
หลายปีแล้วครับตุ๊กตา
มีรูด้วย
แล้วก็จะมีเกียร์โยง เกียร์โยงสีทอง
ครับผม
จำไม่ได้ว่ายี่ห้ออะไรนะครับ แต่ตัวนี้ก็ประมาณ
อี
สองพัน กว่าบาท เกือบเกือบ สามพัน
อ๋อ ท่อแล้วครับ
ท่อนี่จะเป็น เอส ซี Project ราคาก็จะประมาณ เก้าร้อย กว่าบาท
มืออะไรครับนี่
ก็จะเป็นล้อ
มือหนึ่ง
ล้อผมทำสีคนเดียวเป็นสีเขียว
ครับผม
เขียวมะนาว
อียะมีอะไรครับ
ก็จะมีอันนี้ ไฟตาแมว จะเป็นไฟเลี้ยว
อันนี้
อืม
เฮ้ย
เปิด
ไฟตาแมว
ตาแตกเลย แสบตาแตกเลยบอกให้
<laughs> ตาแมวแล้วมีตาอะไรครับ
ก็จะมีท้ายสั้น
<laughs>
ยายมั้งไอสัตว์
ท้ายสั้น
ท้ายสั้น
แบบพับไม่ได้
ไฟแต่งไหมครับไฟ
ไฟหลังเป็นไฟกระพริบ
เปิดให้ดูนะครับ
ใช่ เปิดให้ดู
เออ กระพริบกี่รอบครับนี่
ประมาณ ห้ารอบ
ห้ารอบ ราคาครับ
ราคาก็ ร้อยกว่าบาท
ถูกนะครับถูก ซื้อที่ไหนได้บ้างครับไฟ
ซื้อตามร้านขายอุปกรณ์หลอดไฟแต่งครับ
อ๋อครับผม
ก็ ไม่มีอะไรมากโดยรวม
หมดแล้วยังครับ
รถรถผมเองครับรถผม
ก็จะมียาง ยางที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็น ไอ อาร์ ซี
ครับผม
เกาะถนนดีมาก
ใช้นานเลยนะครับยางนี้
ก็ หกเจ็ดเดือนครับ
หกเจ็ดเดือนยังใหม่อยู่นะครับ
ใช่ แต่สภาพรถวันนี้ก็ยังไม่ได้ล้างเพราะฝนตกหนักมากเลย
เคปล่าแล้วครับอะไร
อันนี้ก็ไม่แพงมากก็ เก้าสิบกว่าบาท
สติกเกอร์สติกเกอร์ไงเหรอครับ
หาซื้อได้ สติกเกอร์มากับรถ
อ๋อ
ครับผม
อันนี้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 
อันนี้มากับรถครับ
อ๋อ
อันนี้แหละครับ
มากับรถคาวาซากิ
น็อตน็อตน็อตแตง
น็อตนี้ก็ตัวละ สิบกว่าบาท ยี่สิบกว่าบาท
สิบกว่าบาทนะครับ แล้วยันนี่ได้วัดไหนครับ
ใช่ ยันนี้ได้ เขาเรียกว่าวัดอะไรอ่ะ
วัดอะไรวะ วัดป่าเป้า
อำเภอสันกำแพงนะ
มาดูครับมาดู
วัดป่าเป้า
เออ
มาดู
ครับผม
หน้าจอ หน้าจอกัน
อยู่หน้าปัดนะครับหน้าปัด
ดูหน้าปัดกัน ก็จะมีวัดรอบ เกียร์ว่าง แล้วก็ วัดกิโลเมตร วัดระยะทางที่เคยวิ่งมาทั้งหมด น่าจะมี trip A trip A trip B แล้วก็น้ำมัน แต่ไฟบอกเกียร์จะไม่มีในรุ่นนี้ อยากได้ต้องไปแต่งคนเดียว
อ๋อ
มาครับ เดี๋ยวฟังเสียงท่อกัน
ครับผมรีวิวเสียงท่อหน่อย เสียงจะ มันแค่ไหนครับแสบแค่ไหน แสบดากมาก <laughs> พอละพอละโคตรดังอ่ะ
เหี้ย
เบาๆพอ
เฮีย
ตำรวจไล่นะมึง
โคตรสะดุ้งสะดุ้งอ่ะ
แสบ
หมดแล้วยังครับ
แสบดากเลย หมดแล้วครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับที่รับชม
ครับผม